สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดบ้านสวนกบสุวนันท์บรูคหลังครองรักมานานกว่า 23 ปีถือว่าเป็นนางเอกขวัญใจมหาชนตลอดกาลสำหรับกบสุวนันท์ปุณณกันต์ซึ่งปัจจุบันเธออายุ 42 ปีแล้ว แต่ยังสาวยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีลูกแล้วถึง2คน หากย้อนกลับไปกบเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง จากการแสดงละครพื้นบ้านจากวงโดยรำพาภิรมย์ภักดีหรือภาวิทย์นักเขียนบทโทรทัศน์เป็นผู้ชักชวนเข้ามาแสดงละครจากวงจากนั้นเธอได้แสดงละครโทรทัศน์หลังข่าวเรื่องแรกคือพยอง หลังจากนั้นโด่งดังจากบทบาทดาวพระศุกร์ที่เรียกน้ำตาคนดูได้ทั่วประเทศ ซึ่งละครเรื่องนี้ทำเรตติ้ง 38 สูงสุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ละครไทย ส่งให้เธอนั้นคว้าใจประชาชนไปได้ และกำเนิดคู่ขวัญของเธอคือหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ทันที จากความดังของเรื่องนี้ส่งผลให้กบขึ้นทำเนียบนางเอกยอดนิยมคนใหม่ของประเทศไทยนับแต่นั้นมา จากนั้นเธอมีผลงานการันตีความสามารถของเธอด้วยละครที่ตามมาอีกมากมาย อย่างสายโลหิตทำเรตติ้ง 32 สูงสุดเป็นอันดับ 4 ด้วยแรงอธิษฐานทัดดาวบุษยาเรตติ้ง 30 สูงสุดเป็นอันดับ 5 ลูกไม้ไกลต้นตะวันทอแสงลูกตาลลอยแก้วสวรรค์เบียงเดือนเดือดคุณพ่อรับจ้างหลงเงาจันทร์นางทาสศิลามณีเรือนซ่อนรักและบาปรักปัจจุบันกบแต่งงานกับรุกดนุพรปุณณกันต์อดีตนักแสดงที่ผันตัวไปเป็นนักการเมืองหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี จากนั้นก็ได้ครองรักกันมายาวนานกว่า 23 ปีแล้ว อยู่ด้วยกันมานานแต่ก็ยังคงรักกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลย และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องบ้านสวนของกบ บอกเลยว่าอบอุ่นและน่าอยู่มากจริงๆเพราะนอกบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ล้อมรอบ บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติสุดๆ ซึ่งเด็กๆดูจะชอบและแฮปปี้มากกับบ้านสวนของคุณแม่ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ